สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ อ่ะคลิปที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าจะเทียบระหว่าง ChainSAW ใน Call of Duty Ghosts กับ ChainSAW ใน Modern Warfare อ่ะคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเทียบกันนี่แหละว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะฮะคือตอนนี้เนี่ยที่ถ่ายคลิปก็ตีสี่แล้วเนี่ยตีสี่สิบหกเลยเนี่ยคือมันเป็นเวลาที่คนอื่นเขานอนแล้วแล้วเราเพิ่งมาถ่ายคลิป <laughs> อีกสองชั่วโมงนี่ก็ตักบาตรได้เลยเนี่ยเออมันใช่เวลาไหมวะเนี่ยตีสี่มันถ่ายคลิปเนี่ยโอ้เสียสุขภาพจัดๆเลยเดี๋ยวจะเริ่มเอ่อ Call of Duty Ghosts ก่อนเลยแล้วกันมาต้องบอกก่อนว่า Call of Duty Ghosts ใน พี ซี อ่ะดูคนเล่นดิ ห้าสิบเอ็ด คนแล้วผมจะหาห้องเจอเหรอวะเนี่ย Call of Duty Ghosts เนี่ยอย่างที่ผมบอกเว้ยตั้งแต่คลิปที่แล้วเป็นภาคที่ ที ดี เค หรือ Time to Kill เนี่ยเร็วที่สุดทุกภาคละและรู้สึกน่าจะเป็นภาคที่ perk เนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะเนี่ยมาถึงพระเอกของคลิปนี้กันบ้างดีกว่ามา ChainSAW ChainSAW ของ Call of Duty Ghosts เนี่ยเห็นป่ะเห็นรูปร่างมันป่ะคืออย่างที่ผมบอกเลยเว้ยตัวบาเรลมันสั้นเว้ยแต่ ChainSAW ใน Call of Duty Ghosts อ่ะจะมีเลเซอร์ให้อยู่แล้วเว้ยโดยที่เราไม่ต้องใส่ attachment เลยก็อย่างที่เรารู้กันดีอ่ะไอระบบการสวิตช์มันก็เพิ่งมาใน Modern Warfare ใช่ปะล่ะไอภาคก่อนๆมันก็แต่งได้ไม่กี่อย่างเองเนี่ยมันมีแค่ muzzle under barrel แล้วก็ ammunition เนี่ยแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยคือผมจะเล่นแบบแต่งทั้งสองอันเลยนะทั้งอันนี้แล้วก็ทั้ง Modern Warfare นะถ้าใน Ghosts ผมผมใส่ muzzle brake ดีกว่าแล้วก็เอางี้เดี๋ยวผมลองใส่ Rapid Fire ดูแล้วกันมาดูว่ามันจะยิงเร็วแบบ ChainSAW ใน Modern Warfare ไหมแต่กลัวหาห้องไม่เจอจริงๆเนี่ยเด็แต่หาห้องแป๊บๆเจอนะเออแต่หาห้องแป๊บๆเจอเนี่ยเจอละแต่ดูคน <laughs> แล้วจะเล่นเมื่อไหร่วะเนี่ยผมว่าถ้าเป็นพวก พี ซี กับ Xbox One น่าจะเจอห้องไวกว่านี้ป่ะหรือไม่ก็คนเล่นเยอะกว่านี้เพราะ Call of Duty ใน พี ซี อ่ะคนมันไม่เล่นกันอยู่แล้วส่วนใหญ่ภาคก่อนๆเขาเล่นกันในคอนโซลเอาเพิ่งมาแบบคนเล่นในคอมเยอะก็ Modern Warfare นี่แหละเนี่ยคือผมอยากให้ Modern Warfare อ่ะมันมีโหวต map นะเว้ยคือตอนเนี้ยเกมมันก็เกือบหนึ่งปีแล้วอ่ะคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เอาโหวต map เข้ามาวะ เออผมว่าเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบระหว่างแบบใส่ Rapid Fire กับไม่ใส่ Rapid Fire บ้างดีกว่ามาเออเอางี้ดีกว่ามาอีกอันนึงผมใส่เป็น Extended Mag เอาแล้วกันมาแต่ Call of Duty Ghosts อ่ะรู้สึก ping น่าจะอยู่ประมาณ ping เหลืองอ่ะถ้าให้ผมเดาน่าจะประมาณสักร้อยขึ้นอ่ะเพราะตั้งแต่ผมซื้อ Call of Duty Ghosts มาตั้งโอ้ยกี่ปีแล้ววะคือจำได้ว่าซื้อตั้งแต่มันออกใหม่ๆสักประมาณสักเดือนสองเดือนอ่ะเอออ่าเล่นแบบเล่นแบบนี้ก่อนเลยแล้วกันมาแบบไม่ใส่ Rapid Fire อันนี้แบบไม่ใส่ Rapid Fire นะแล้วดูเวลาเล็ง แต่ว่าของ Call of Duty Ghosts อ่ะถ้าเราไม่เล็งเลเซอร์ยังอยู่เว้ยแต่พอเราเล็งปุ๊บเนี่ยเลเซอร์หายแล้วเป้ามันก็จะหุบอันนี้แบบไม่ aim down sight นะ อ่ะอันนี้แบบ aim down sight อย่างที่ผมบอกเลยถ้า aim down sight ปุ๊บเนี่ยมันก็คือ hip fire แบบแม่นขึ้นอ่ะ เฮ้ยหรือว่าไอ้นี่เว้ยคือคือถ้าเราไม่ได้ใส่คือคือถ้าเราไม่ได้ใส่ อาร์ ไอ พี หรือว่าถ้า ChainSAW ใน Ghosts แบบไม่ใส่ Rapid Fire เนี่ย มันคือใส่ Rapid Fire ใน Modern Warfare วะ เออว่ะ เฮ้ยผมว่าผมว่ามันผิดปกติแล้วผมว่าผมว่ามันผิดปกติแล้ว อะไรวะเนี่ยผมเจอ hack เหรอ โอ้ my god แต่ก็ไม่แปลกกับเกมมันหลายปีแล้วอะคือกะจะแบบเข้ามาเล่นดีๆแท้ๆดันมาเจอ hack เนี่ยนะเออรอมันกด คีย์ เอ็ม ไซต์เลย น่านว่าละ หาห้องไหนก็ได้วะจริงไม่ไหววะเจอแฮกเกอร์อย่างงี้ คือสมัยนั้นอะ Call of Duty Ghosts อะถือว่าภาพสวยมากๆเลยนะเว้ยจริงๆ ตอนที่มันออกใหม่ๆ ตอนนู้นแหละ สองพันสิบสาม มั้งเออเออปีนั้นอะภาพสวยมากตอนนั้นอะเฮ้ย อ๋อเข้าใจป่ะ คือผมไม่อยากสร้างห้องเล่นกับบอทอะคืออยากยิงกับคนจริงๆมากกว่าไง แล้วพอหาห้องเล่นกับคนจริงๆเนี่ยมันก็หาไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย แต่หาห้องแป๊บๆเจอนะ เออ แต่หาห้องแป๊บๆเจอ เออผมยอมแพ้ละสร้างห้องเล่นกับบอทก็ได้วะ เอาบอทระดับยากนี่แหละ หรือผมเล่นผิดเวลาวะจริงๆ ตอนนี้ตีสี่สี่สิบเก้าแล้ว คืออย่างน้อยระยะใกล้อย่าสามนัดตายแน่ๆ เนี่ยเห็นป่ะ ผมบอกแล้วว่า Call of Duty Ghosts อะคือเดินผ่านใครอะเนี่ยตายแป๊บๆตายเนี่ย เนี่ยดูดิ มันแป๊บๆตายจริงๆ Call of Duty Ghosts อะ เนี่ยสามนัดตายเนี่ย เนี่ยดูดิแป๊บๆตายเนี่ย บางทีความรู้สึกเราอะเหมือนโดนยิงสองนัดตายอะ ภาคนี้ไม่มีเมาส์หรือว่าพิงกำแพงเลยแต่ภาคเนี้ยมันมีแบบเนี้ยพอมันขึ้นลูกศรสีส้มไว้แล้วพอเรากดเล็งมันจะเนี่ยมันจะเอียงอย่างเงี้ย โอ้โห เอางี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเพิ่ม Rapid Fire แล้วกันมา อันนี้แบบเพิ่ม Rapid Fire นะ เนี่ยผมว่ามันเร็วกว่าเพิ่ม fire rate ใน Modern Warfare อีก เนี่ยอย่างรู้อ่ะ แต่รู้สึกเหมือนสี่นัดตายว่ะจริงอ้าวจบแล้วเหรอเอาอีกรอบนึงก็ได้มาในขณะที่ผมกำลังถ่ายคลิปตอนตีสี่เกือบจะตีห้าที่ไหนไม่รู้กำลังเปิดเพลงลูกทุ่งแข่งอยู่ เออปั๊บปั๊บตายเนอะ เออ เนี่ยขนาดเพิ่ม Rapid Fire ยังสามนัดตายอ่ะ มีบางจังหวะสี่นัดตายเว้ยถ้าเพิ่ม fire rate อ่ะ อันนี้สามนัดตาย โอ้ โอ้ยโอ้โหเกือบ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 โอ้โหไม่ อือหือเกือบ quad feed ป่ะ โอ้โห โอ้ ไอเม้งใครวะ เออ เอาจริงเสียเวลาตอนหาห้องนี่แหละไปได้เวลา Modern Warfare กันแล้วมา อ่ะโอเคกลับมาใน Modern Warfare นะฮะ ถ้าแต่งแบบนี้น่าจะเทียบได้ใน Call of Duty Ghosts แล้ว เพราะอย่าง Call of Duty Ghosts อะตัวบาเรลมันจะสั้น ผมเลยคิดว่าน่าจะเอาสองเนี่ยเทียบกัน ระหว่างตัวอันนี้ที่มันเพิ่มแค่ Aim Down Sight Speed ก็คือ fire rate เหมือนปกติเลย แล้วก็ไอตัวนี้ F T A C วี ซี แปด ตัว Adverse ตัวนี้ก็เพิ่ม fire rate ใน Ghost เราใส่ Muzzle Brake ใช่ไหมอ่ะเนี่ยก็ใส่ Muzzle Brake ไปด้วย มีเลเซอร์โอเคมา แล้วส่วนที่ผมขอใส่ไปร้อยนัดแล้วกันมาโอ้แล้วเข้ามากลางเกมเนี่ยนะ ตะกี้ยิงอะไรตะกี้ยิงอะไรเฮ้อยิงพลาดเหรอ แต่อย่างน้อยคือ ขอพูดให้จบก่อนได้ไหมแล้วค่อยยิงแต่อย่างน้อยแน่ๆคือภาคเนี้ยสี่นัดตาย เยอะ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 แฮกแฮกแน่แฮกดิแฮกดิเออ เป็นประตูใส่หน้าเหรอเป็นประตูใส่หน้าโอ้โห มีคอมเพรสเซอร์แอร์เรียกถูกป่าวะคอมเพรสเซอร์แอร์กั้นอยู่เนี่ย เฮ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี เหรอ อาร์ พี จี เหรอ เฮ้ย เออว่ะลืมยิง head ว่ะ คือแน่นอนล่ะถ้าไม่เพิ่ม fire rate อ่ะมันก็ดีดช้ากว่าแต่เพิ่ม fire rate อ่ะมันก็ดีดเร็วกว่าอยู่แล้วใช่ปะล่ะมาแบบเพิ่ม fire rate บ้างดีกว่าอ่าตรงนี้แล้วกันมา เนี่ยเพิ่ม fire rate เนี่ยมันคือแบบปกติใน Ghosts เลยเออ เฮ้ยมันไม่ตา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 ย นี่ไงนี่ไงจะลูกซองเป่าหน้าเหรอจะลูกซองเป่าหน้าเหรอฮะจะลูกซองเป่าหน้าเหรอ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยมีดมีดมีดมันมีดว่ะมันเล่นมีดว่ะเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยที่นี่เขาปลอดของมีคมเว้ยแต่ไม่ปลอดปืน โอ้ย โอ้ย ตกใจสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง อืมโอ้ช็อตตะกี้สะดุ้งจริง โอ้ ขอทำใจโอ้ โอ้ตะกี้คือมันไม่มีเสียงเลยอ่ะไม่มีเสียงเท้าเลยจริงๆมัน dead silence อยู่เหรอวะโอ้โหสะดุ้งเลยตะกี้ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้กอดมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ย อ้า เล่นมันระยะไกลนี่ล่ะ โหมันอยู่ในสุดนู้นเลย อุ้ยโดนแต่ไม่ตายว่ะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่นี่ไงนี่ไง มีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ โอ้โห เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ว่ะ เฮ้ย มันไม่ตายได้ไงวะ นี่ไงจะมีดเหรอจะมีดเหรอฮะจะมีดเหรอ อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ นี่ไงจะมีดเหรอไม่ให้มีดไม่ให้มีด เออโอ้โหหน้าหลังมี โอเคก็สรุปสั้นๆนะระหว่าง ChainSAW Call of Duty Ghosts กับ Call of Duty Modern Warfare คืองี้ Call of Duty Ghosts อ่ะมันจะได้เรื่อง Time to Kill แล้วก็กระสุนเนี่ยมันเร็วกว่า Call of Duty Modern Warfare ทั้งแบบไม่เพิ่ม fire rate แล้วก็เพิ่ม fire rate คือเร็วหมดเลย แล้วก็เรื่องการเกาะกลุ่มอ่ะผมรู้สึกว่า Call of Duty Ghosts อ่ะกระสุนมันเกาะกลุ่มมากกว่า Modern Warfare ส่วนของ Modern Warfare อ่ะถ้าแต่งเป็น ChainSAW อาจจะได้เรื่องความหลากหลาย อย่างเช่นบางบาเรลมันอาจจะได้เรื่องระยะบ้าง หรือไม่ก็ Bullet Velocity บ้างอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวขอไปนอนละตีห้าเลยนะตอนเนี้ยบางคนตีห้าเขาตื่นนอนแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยได้เวลาไปนอนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย